สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับคุณครูนิดในวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราอยู่ที่ EP 17 เรื่องเครื่องหมายวรรคตอน จุดประสงค์ของการเรียนรู้ 1. นักเรียนบอกชื่อและรูปลักษณะของเครื่องหมายวรรคตอนในภาษาไทยได้ถูกต้อง 2. นักเรียนสามารถใช้เครื่องหมายวรรคตอนแต่ละชนิดในการสื่อสารได้อย่างถูกต้อง 3. นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนและการทำงาน คุณครูนิดมีเครื่องหมายวรรคตอนทั้งหมด 14 เครื่องหมาย พร้อมกับวิธีการใช้ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มาดูเครื่องหมายวรรคตอนอันแรกค่ะ ปรัชนีหรือเครื่องหมายคำถามนะคะ ใช้แสดงคำถามค่ะ ต่อไปค่ะ เครื่องหมายอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจ ใช้เป็นคำอุทานหรือเลียนเสียงธรรมชาติ เครื่องหมายอัญประกาศ ใช้แสดงว่าเป็นคำพูดหรือข้อความที่ตัดมาหรือความนึกคิด เครื่องหมายไม้ยมก ใช้หลังคำวลีหรือประโยคเพื่อให้อ่านซ้ำ เครื่องหมายไปยันน้อย ใช้ละคำ เครื่องหมายไปยันใหญ่ ใช้ละข้อความแสดงว่ามีอีกมาก มหัพภาคหรือจุด ใช้เมื่อจบประโยค จบความ อักษรย่อ ทศนิยม จุลภาคหรือลูกน้ำ ใช้คั่นจำนวนเลข คำ หรือข้อความ ยติภังค์หรือขีดสั้น ใช้แยกพยางค์ ตัวอักษร กลุ่มตัวเลข แจกแจงรายการ นขลิขิตหรือวงเล็บ ใช้กันคำ ข้อความ ตัวอักษร หรือตัวเลขไว้เป็นพิเศษ ทวิภาค ใช้เขียนแทนคำ หรือข้อความที่อยู่บรรทัดบน สัญประกาศ ขีดเส้นใต้หรือขีดยาว ใช้ขีดใต้คำหรือข้อความที่สำคัญ มาดูวิธีการใช้และตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ จุลภาค ใช้คั่นคำที่เขียนต่อกันตั้งแต่ 3 รายการขึ้นไป กรณีที่รายการสุดท้ายมีคำและหรือ หรืออยู่หน้าคำ ไม่ต้องใส่จุลภาคหลังรายการรองสุดท้าย ตัวอย่างค่ะ ใน1สัปดาห์มี7วันได้แก่ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์ และอาทิตย์ ต่อไปค่ะ ณขลิขิตหรือวงเล็บ ใช้กับข้อความที่อธิบายไว้เพื่อช่วยให้ชัดเจนขึ้น ตัวอย่างค่ะ ตาของเธอสวยเหมือนตาเนื้อทรายวงเล็บ เนื้อทรายเป็นชื่อสัตว์ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีตาสวยมาก ยติภังค์ใช้ใส่เมื่อต้องแยกคำ เนื่องจากมาอยู่ตรงสุดบรรทัด แล้วไม่สามารถบรรจุคำเต็มได้ ใช้แทนความหมายว่าถึง เพื่อแสดงช่วงเวลา จำนวน สถานที่ ตัวอย่าง เวลา 10 นาฬิกา ถึง 14 นาฬิกา ใช้ขยายความ ตัวอย่าง ถิ่นอีสาน หมายความว่าเป็นภาษาถิ่นที่ใช้ในภาคอีสาน ใช้แสดงลำดับย่อยของรายการที่ไม่ใส่ตัวอักษร ตัวอย่างเช่น หมายเลขโทรศัพท์ 02-XXX-XXXX สัญญประกาศ หรือขีดยาว ใช้ขีดเส้นใต้ข้อความที่สำคัญ ตัวอย่าง วันขึ้นปีใหม่ของไทย ตรงกับวันที่ 1 มกราคมของทุกปี เครื่องหมายทับ ใช้คั่นระหว่างคำ และกับหรือเป็น และ หรือ หมายถึงอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งสองอย่าง ใช้ขีดคั่นระหว่างคำ แทนคำว่าหรือ หมายถึงอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัวอย่าง ตรอก ทับ ซอย ใช้ขีดคั่นระหว่างคำ มีความหมายว่าต่อ ตัวอย่าง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปยันใหญ่ ใช้ละคำที่มีอีกมากในประเภทรายการเดียวกัน ที่ไม่สามารถบรรยายได้ทั้งหมด ตัวอย่าง เครื่องครัว มี กระทะ ตะหลิว จาน ช้อน และอื่นๆอีกมากมาย เมื่ออ่านถึงไปยันใหญ่ต้องอ่านว่าละ หรือ และอื่นๆ ทวิภาค ใช้เขียนหลังคำดังนี้ ดังต่อไปนี้เป็นต้น เพื่อแจกแจงรายการ ตัวอย่าง พืชสวนครัวที่ปลูกไว้มีหลายชนิด ดังนี้ กะเพรา โหระพา พริกขี้หนู ตะไคร้ และตำลึง ใช้แสดงมาตราส่วน ต่ออัตราส่วน ต่อสัดส่วน ตัวอย่าง แผนที่มาตราส่วน 1 ต่อ 10,000 การหุงข้าวกล้องต้องใช้ข้าวและน้ำในอัตราส่วน 1 ต่อ 4 การผสมดินปลูกต้องใช้ทราย ขี้เถ้าแกลบ ดินร่วนละเอียด และปุ๋ยคอกในสัดส่วน 1 ต่อ 1 ต่อ 1 ต่อ 2 เครื่องหมายไพยัญชนะน้อย ใช้ละบางส่วนของคำ โดยมากใช้สำหรับชื่อเฉพาะ หรือสำนวนที่รู้จักกันดี ตัวอย่าง กรุงเทพ อ่านว่า กรุงเทพมหานคร วงเล็บปีกกา ใช้พ่วงคำซึ่งอยู่คนละบรรทัดเข้าด้วยกัน เพื่อให้รู้ว่าเป็นกลุ่มเดียวกัน อาจใช้เพียงข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ ตัวอย่าง วงเล็บปีกกาเปิด A B C D E วงเล็บปีกกาปิด วงเล็บเหลี่ยม ใช้คร่อมคำหรือข้อความเพื่อแยกออกจากข้อความอื่น ในกรณีที่ข้อความนั้นมีการใช้เครื่องหมายวงเล็บแบบอื่นอยู่แล้ว อัญประกาศหรือเครื่องหมายคำพูด เป็นเครื่องหมายที่ใช้คร่อมตัวอักษร คำ กลุ่มคำ หรือข้อความที่มีลักษณะพิเศษ หรือเป็นส่วนของคำพูด ตัวอย่าง สาวแรกรุ่นเปรียบเสมือนดอกไม้แรกแย้ม เขาบอกฉันว่าพรุ่งนี้เขาจะไปชะอำ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ได้รู้จักเครื่องหมายวรรคตอนและวิธีการใช้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในสมุดภาษาไทยค่ะ เขียนชื่อ นามสกุล เลขที่ชั้น ไว้ที่หัวกระดาษ ถ่ายรูปให้ชัด และส่งไปที่ไลน์กลุ่มส่งงาน ไปที่อัลบั้มวิชาภาษาไทยค่ะ คำสั่งบอกว่านำเครื่องหมายที่กำหนดเขียนลงช่องว่างหลังวิธีใช้ มีเครื่องหมายอยู่10เครื่องหมายค่ะ 1. ไม้ยมก ยติภังค์ นขลิขิต ไพยัญชนะน้อย อัญประกาศ มหัพภาค จุลภาค ไพยางค์ใหญ่ อัศเจรีย์ และเครื่องหมายทับค่ะ ให้นักเรียนเปิดสมุดภาษาไทย เขียนชื่อ นามสกุล เลขที่ ชั้น ไว้ที่หัวกระดาษค่ะ เขียนวันที่ เดือน พ.ศ. ตัวเลขเขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะ แบบฝึกหัด ขีดเส้นใต้2เส้น คำสั่ง เขียนชิดเส้นสีแดงค่ะ และขีดเส้นใต้2เส้นค่ะ คำสั่งบอกว่านำเครื่องหมายที่กำหนดเขียนลงในช่องว่างหลังการใช้ คุณครูนิดมีวิธีการใช้ทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ให้นักเรียนอ่านในแต่ละข้อ แล้วใส่ตัวชื่อเครื่องหมายวรรคตอนที่คุณครูนิดกำหนดให้ 10 เครื่องหมายลงไปในแต่ละข้อนะคะ งานมีอยู่ 10 ข้อค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนทำงานเสร็จแล้ว ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะด้วยปากกาแดง อย่าลืมเช็คว่าเขียนชื่อ นามสกุล เลขที่ชั้นหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วเรียบร้อย ให้ถ่ายรูปให้ชัดเจน และส่งไปที่ไลน์กลุ่ม ไปที่อัลบั้มส่งงานวิชาภาษาไทยค่ะ เรื่องเครื่องหมายวรรคตอนยังไม่จบนะคะนักเรียน ยังมีเรื่องราวของเครื่องหมายวรรคตอนอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน EP หน้า อย่าลืมทบทวนบทเรียนและก็ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ